เอาละครับวันนี้เราก็กำลังจะไปคุยกับไอ้อาร์มเพื่อนของเรานะครับผู้ซึ่งกำลังจะสารภาพรักกับผู้หญิงที่เขาชอบนะฮะเอาละครับเราไปดูกับอาร์มดีกว่าครับ
ยังไง เป็นไงบ้างวะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
เฮ้ย
อะไร
โอ้โห มึงทำเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย
มึงจีบกันมาแค่2 เดือนนี่แม่งทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไอ้ที่ให้พวกกูไปเตรียมเมื่อกี้ไม่พอใช่ไหมเนี่ย โอ้จะตื่นเต้นไปไหนได้อยู่แล้ว
มึงต้องมีตอบแทนหน่อยปะวะ
เออ
เดี๋ยวเลี้ยงอยู่เลี้ยง
เลี้ยงอะไร
เตรียม
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เออน่ะเลี้ยงน่ะ
ต้อง
เฮ้ย
นะ
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่อย่าถ่ายเลิกถ่ายเธอเลิกถ่ายเลิกถ่าย ไปเตรียมได้แล้ว
เอาละครับในเมื่อเพื่อนอาร์มพูดขนาดนี้แล้วนะฮะเราก็จะไปเตรียมตัวกันดีไหมครับเพื่อนโปรด
ใช่แล้วเป็นวันสำคัญของเพื่อนใช่ไหม
เราต้องเต็มที่
เออเพื่อนหน่อยดิ
สู้ไว้
สู้สู้สู้
ล็อกล็อก
ล็อกเลยล็อกเลย
พอไปตื่น
มา
มาเร็วลองกล้องลองกล้องดูเฉย
กล้องนี้ถ่ายเราไม่สวย
ๆมาเร็วมาเร็วมานี่
ไหนเรา
เอ้ยเดินมาเถอะน่ะ นี่ อยู่เฉยๆดิเดินมาเดินมาเดินมา
เดิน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 เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดิน
อะไรวะยัง
เดินมาเดินมาเดินมา
เฮ้ยงงเฮ้ยเดินต่อ
หวายแกล้งนี่
เร็วเร็วเดินมาเดินมา
โอ๊ย หล่อเหรอ
นี่เรานี่
อันนี้
รวยไปเลย
เร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่
ไหนลูกบอลอ่ะลูกบอลอ่ะ
ไม่มี
เร็ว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 
อะไรอ่ะ
มานี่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 แล้วมานี่แล้ว นี่
ไอ้บ้า
ดูดู ไงล่ะ
อิง เป็นแฟนกับเรานะ
ไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เป็นแฟนกับเรานะ
ก็เป็นดิ
น่ารักอ่ะ
บอกแล้วนะไม่คืนคำนะ
ไม่คืน ขอบคุณนะ
ครับ
โอเค
ยอด
ยอดครับ
มึงพูดเลย ก็ พวกเราทำทั้งหมดเพื่อเพื่อนของเรานะฮะเพื่อนเขาได้ดิบได้ดีใช่ไหม
อย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสีย
เพื่อนเขาได้ดิบได้ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนครับเพื่อน
อย่าให้เสียอย่าให้เสียอย่าให้เสีย